กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอ่าคนไทยเนี่ยดื่มกาแฟกันตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณก็ควรดื่ม
นะฮะ
ครับ
จะได้ไม่ง่วงใช่ไหมอ่ะนะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าคนไทยเนี่ยเราดื่มกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะในที่นี้เนี่ยต้องเท้าความไปที่ประวัติความเป็นมาของกาแฟกันก่อนกาแฟเนี่ยมีถิ่นกำเนิดบริเวณทวีปแอฟริกาแล้วก็แพร่พันธุ์นำมาปลูกในดินแดนอาระเบียก่อนจะแพร่หลายไปยังภูมิภาคอื่นๆของโลกนะครับในช่วงที่กาแฟถูกนำไปเผยแพร่ในดินแดนอาระเบียนั้นเนี่ยดินแดนที่ตอบรับกาแฟเป็นแห่งแรกเลยครับก็คือเยเมนในช่วงปลายศตวรรษที่สิบสี่ถึงต้นศตวรรษที่สิบห้าในช่วงเวลานั้นกาแฟส่วนใหญ่เป็นของรับประทานของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซูฟีนะฮะโดยเชื่อว่าการเคี้ยวเมล็ดกาแฟเนี่ยจะขจัดความง่วงในระหว่างการดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงกลางคืนของเขานะฮะ
<chuckles> อืม อื้อฮือ คุณนี่ต้องกินเป็นกิโลอะ
นะกินแทนข้าวไปเลยใช่ไหมฮะ
<chuckles>
แล้วก็เป็นเชื่อใช้เป็นยาเสริมความสามารถในการเข้าถึงพระเจ้า
อา
นะฮะต่อมากาแฟก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งคาบสมุทรอาระเบีย
ครับ
ไปพร้อมกับผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายซูฟีเนี่ยนะฮะทั้งในไคโรดามัสกัสแล้วก็เมกกะ
อืม
จากนั้นเนี่ยการดื่มกาแฟก็แพร่กระจายควบคู่กับการเผยแพร่ศาสนาอิสลามในอินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
<coughs> กาแฟจึงน่าจะแพร่เข้าสู่ดินแดนประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
อืม
ลาลูแบร์นะราชทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็ได้บันทึกถึงกาแฟว่าอันหนึ่งแขกมัวในประเทศสยามดื่มกาแฟซึ่งมาจากเมืองอาหรับ
ครับ
และชาวโปรตุเกสนั้นดื่มโกโก้เมื่อมีมีส่งมาจากมะนิลาเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งนำมาจากอินเดียภาคตะวันออกในเขตคุ้มครองของอาสเปนอีกทอดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้า
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ